เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้คนดูมาตลอด 7 EP เมื่อวานนี้ลีน่าหมิวเลยชวนแฟนคลับมาร่วมงานรักสุดท้าย My Safe Zone Final Episode ร้องเพลงเล่นเกมพูดคุยใกล้ชิด พร้อมชมซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zone ตอนจบด้วยกันในโรงภาพยนตร์ งานนี้ซีรีส์จบแต่ความรักไม่จบ ทั้งคู่พร้อมไปเจอทุกคนในงานลีน่าหมิว Born to be Shy Fan Meeting ที่จะมีขึ้น 1 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ตื้นตันแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกครั้งที่มางานเราก็จะเห็น crowd ที่ใหญ่ขึ้นเห็นครอบครัวเราโตขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่า อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้หนูใจฟูมากอะรู้สึกว่าเฮ้ยคนรักแล้วก็ผูกพันกับเจนเหมือนที่เราผูกพันเอ้ยเจนกับอลินเหมือนที่พวกเราแบบผูกพัน
ผูกพันแฟนคลับทุกคนที่คอย support ซีรีส์เรื่องนี้เป็นส่วนแบบที่ทำให้พวกเราและทีมงานใจฟูมากๆ
อยากจะเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะคะ มาร่วม fan meet กับพวกเราวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
เป็น fan meet ครั้งแรกของพวกเราเลย ให้ทุกคนได้แบบอุ๊ยตื่นเต้นตื่นใจขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้มาเห็นความสามารถของทั้งหมิวแล้วก็หนูเลยค่ะ